สวัสดีพี่น้องสหายสายแคมป์ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ผานางดำ อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะฮะก็อยู่กับช่วงมื้อเย็นเรากำลังทำปิ้งย่างเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังว่าที่ผานางดำเนี่ยถ้าใครที่อยากมากางเต็นท์หรือว่ากำลังจะหาดูพื้นที่กางเต็นท์แบบแนวหน้าผาไม่ต้องไปไกลถึงภาคเหนือ นะครับก็อยู่ใกล้ๆนี่เองแค่นครนายกใกล้กรุงเทพใช้เวลาเดินทางก็แค่ชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ก็สำหรับอัตราค่าบริการการกางเต็นท์เนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยสองร้อยบาทเท่านั้น ร้อย เอ่ออ๋อขอโทษทีครับเรามากันสองคนลืมนะฮะก็คือคนละร้อย ผู้ใหญ่สองคนก็สองร้อยบาทเด็กตัวเล็กๆแบบลูกชายผมนี่ก็เข้าฟรีนะครับ ก็มีค่าบริการอย่างอื่นไหมก็มีค่าบริการค่าอาจจะทำบุญกับวัดช่วยเหลือวัดบ้างนะครับวัดศรีกะอางที่เราขึ้นมาเราต้องใช้เส้นทางตรงนั้นผ่านขึ้นมาทางบริเวณจุดกางเต็นท์ตรงนี้นะครับบริเวณจุดกางเต็นท์ที่นี่ถือว่าเป็นจุดกางเต็นท์ที่สวย มีวิวที่ดีนะฮะก็มองเห็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยนะครับอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวไม่ ปื้ม โอ้โหปื้มดับปีเลย ปื้ม
อันนี้
โอ้ยเดี๋ยวคัดครับคัดคัดคัด คัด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 
คอนเทนต์ใช่ไหม
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องพ่อพาไปเที่ยวนะครับสำหรับ อี พี นี้เรามาอยู่กันที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกเราจะมาเริ่มต้นกันที่วัดศรีกะอางนะครับก่อนที่เราจะเอาไปกางเต็นท์กันที่ผานางดำเนี่ยเราก็แวะ กราบไหว้สักการะ พระ นะครับซึ่งเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่ที่วัดศรีกะอางเป็นพระพุทธชินราชจำลองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับเราก็กราบพระไหว้ขอพรกันเรียบร้อยแล้ว จุดเริ่มต้นการเดินทางของเรานะครับเราจะมาเริ่มต้นกันที่วัดศรีกะอางก่อนนะฮะหลังจากนั้นเราก็ใช้เวลาเดินทางขึ้นไปผานางดำเนี่ยอีกประมาณสองกิโลเมตรนะครับถนนหนทางก็ดีเลยนะฮะรถเก๋งรถเล็กก็สามารถที่จะเดินทางขึ้นไปได้ และยังมีสถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆกันอีกนะครับเช่นน้ำตกสลัดได จากจุดเริ่มต้นที่วัดศรีกะอางเดินทางไปน้ำตกสลัดไดก็ใช้ระยะทางประมาณสามกิโลนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนักเดินทาง มักจะนิยมไปนะ อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจเช่นกันนะครับก็คือเขาหัวหมวกนะสำหรับคนที่ชอบผจญภัยรักการเดินทางเดินป่าก็ควรที่จะมาจุดนี้นะครับสวยนะฮะก็ระยะทางจากจุดเริ่มต้นเนี่ยก็ประมาณสองกิโลนะครับ และไม่ห่างจากวัดมากนักนะครับ ก็มีน้ำตกขนาดเล็กชื่อน้ำตกกะอางนะครับ ตรงนั้นน่ะ นอกจากจะมีน้ำตกแล้วยังมีลานกางเต็นท์ด้วยนะครับ ชื่อลานกางเต็นท์สวนใครวะ นะฮะก็เคยเห็นจากรีวิวแล้วก็เห็นจากใครหลายๆคน ไปแคมปิ้งไปกางเต็นท์ที่นั่นโอ้โหบรรยากาศดีนะครับ ก็ลองไปนะใครที่สนใจชื่อสวนใครวะนะครับ เดี๋ยวเรา ขึ้นมาถึงจุดนี้แล้วใกล้จะถึงลานกางเต็นท์แล้ว เดี๋ยวเราไปชมลานกางเต็นท์กันเลยครับ มาเอาเหล็กมาแม่
เด็กนี่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพ่อพันให้ เดี๋ยวเปิดโผล่ข้างบนเลยนะ
อ่ะฮะ ไปเปิดข้างบนเลยอ่ะ
หลังคาสรุปอะ
จะรู้
ค่ะเดี๋ยวลุงตีฝนตก
น้ำเข้าหมดอดนอน
เข้านอนไม่ได้
<laughs> เปิดสลู
อ๋อ อ๋อมันเป็นกระมันเป็นพลาสติกอยู่นี่
ใช่
สลู
มันเป็นแค่พลาสติกไม่ได้เปิดออกได้หรอก
เปิดได้
ออกได้เหมือนกันเหรอ
ใช่ก็ตอนนั้นที่เธอเถียงเราเปิดไม่ได้แล้วมันก็ขึ้นไปดูแล้วไงทำลง
มาแม่
แต่มันต้องเปิดจากตรงไหนก่อนเนี่ยแหละที่เธอถามว่า
สลู เปิดไปได้อ่ะ ไม่เปิดได้
เออไม่ต้องไปเปิดมัน
แม่
ที่นี่มี ไวไฟ ไหม
ก็เก็บไว้บนนี้ แม่จอดเลย
หน้าจอโทรศัพท์ผู้หญิงอะ
ไม่ใช่
กลับไปต้องไปกดไม่ใช่ออก โดนใบไม้เยอะมาก
กระดงจึงคืนบังอะ
ไม่ใช่ฝนตกมันแบนหมดแล้วนะ
เราบินเตี้ย
อะไรสามตัว
ทำไม
ค่ะ
ครั้งที่แล้วฝนครั้งนี้ ไฟ
เค้กเมื่อวาน
นี่แม่ไปหาปู่ทวด แล้วก็ขึ้นเขา ใช่ปะ
เขาไหน
อ๋อผาแต้ม
อ๋อ
ที่เรานั่งเครื่องบินไปอ่ะ
อ๋อ
เย็นแล้วอีกตอนสองสาม
เยแลม
ขายท้ายตลาดเหรอ
ไม่ใช่เยแลบเยแลม
ตอนสองสาม
ผิวขาวตาคม
อ๋อเซเว่นตรงอ๋อโอเคงั้นคุณ
สมวัย
ผมปึ๊บเราว่าผมหยิก
เดินทะลุมาเลยค่ะข้ามถนนมาแล้วมาเดินซอยกลางที่มันมี
ตาคมผมหยิกเงี้ยเหรอ
มันมีขายลอตเตอรี่เนาะ
ใช่
ไม่รู้พ่อก็ไม่รู้เหมือนกันฟังผ่านๆ
อ่ะ เดินมาจนคุณเห็นร้านบิ๊กยาเราอะค่ะห้องสีส้ม ค่ะนั่นแหละไปรับของที่ร้านได้เลยค่ะ ค่ะ
โอ้โหพี่น้องครับมัวคุยเพลินครับพี่น้อง หมูไหม <laughs> ชิบหายแล้วปื้มก็เอาไฟไปจุดมันไงลูก ไฟจุดไฟมันลุกไงแล้วน้ำมันมันก็ไหลไงฮะ
ลูกไม่ต้องจุดแล้วลูก
เห็นไหม หมูไหม้เลยปื้ม บาร์บีคิวพ่อสมชื่อเลย
เสือร้องไห้อะ
เสือร้องไห้เลยอ่ะ คนกินนี่แหละจะร้องไห้ ดำปีเลย โหดำปีเลย
เอาเนื้อมาหั่นดิ
ไม่รู้ได้ยังเนื้อ
ได้แล้วแหละ มีเดียมแร
ต้องให้แม่ทำพ่อทำไม่ได้เลย
เออมีเดียมเนาะ
เออพ่อทำไม่ได้กินดีหรอก
โอ้โหมันสุกไปหน่อยเนาะสุกมากไป
ไม่มาก มากเลย มากมากเลยแหละ
อันนี้น่าจะดีนะแม่
ไม่ดี
ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวค่อยอันนั้นไป
ไม่ใช่นะ
น้ำจิ้มแจ่วไหมขมต้องขมๆนะน้ำจิ้มแจ่วอะ
ขม
อืม
น้ำจิ้มแจ่วไม่ขมแต่เนื้อขม
อืม
เหนียว
หมักข้าวเนื้อเหมือนรสต้มยำ
อะไรวะ
งง พี่ก็เก็บเก็บค่ากางเต็นท์ก็แค่คนละร้อยเนาะเด็กอะไรก็ไม่คิดอยู่แล้ว
ไม่ได้คิด
ครับ ห้องน้ำก็มีตรงจุดนี้
ห้องน้ำมีมีให้สามห้อง
ส สามห้องเหรอ
ก็คืออาบกับเข้าห้องน้ำรวม
อ่า แล้วน้ำมาจากไหนอะพี่
น้ำเรามาจาก
พี่ขนขึ้นมาเอง
ใช่เรา
ไม่ได้ต่อท่อเหรอ
วันนี้ประปาขึ้นไม่ถึงมันสูง
<laughs> มันดันแรงดันไม่ถึง
ต้องใช้การบรรทุกต้องใช้โฟม
ใช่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 เพราะว่าไอ้ที่ถังเก็บน้ำอ่ะมันมันอยู่ข้างล่างอ่ะเนาะมันจะปล่อยน้ำมันก็ปล่อยไว้ได้แต่ถ้าเกิดจะดึงขึ้นมาเนี่ยมันต้องดูดใช้ไดโว่ข้างบนตั้งข้างบนแล้วดูดน้ำขึ้นมา
มันไม่มีแหล่งน้ำเลยพี่ตรงนี้มัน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 เป็นที่สูงแล้วมันไม่มีแหล่งแหล่งน้ำ
มันไกลมัน สูง อืม
เราก็เลยใช้รถโฟร์วีบรรทุกขึ้นมาถังหนึ่งก็สีฟ้าอย่างนั้นน่ะ
อ่า อ่า
สองร้อยลิตรน่ะ
ครับ
มาทีนึงก็เป็นพันนะพี่เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ค่อยสะดวกสบายเรื่องน้ำ
อ่าใช่
ก็แต่ว่ามันก็ยังดีก็คือให้พอได้เข้าห้องน้ำอาบได้บ้างบางนิดหน่อย
ครับ อืม
หน้านี้ก็ไม่เท่าไหร่หน้าฝนคือการบรรทุกจะลำบาก
อืม
เพราะว่าน้ำมาเป็นเป็นพันพันลิตรอ่ะ
อืม
ก็ขึ้นยาก
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว สรุปเลยดีกว่า นะครับสรุป ลานกางเต็นท์ที่ผานางดำนี่นะฮะก็มีสรุปค่าบริการเนี่ยคนละหนึ่งร้อยบาทเด็กก็เข้าฟรีนะครับไม่มีไฟฟ้านะครับมีแค่เป็นแผงโซลาร์เซลล์สำหรับไฟส่องสว่างตามจุดต่างๆเท่านั้นห้องน้ำก็ไม่มีไฟนะครับห้องน้ำก็จะมีแค่น้ำที่ เจ้าของลานกางเต็นท์เนี่ยเขาขนขึ้นมาเติมไว้ให้นะครับน้ำก็ค่อนข้างที่จะห้องน้ำมีใช้น้ำมีใช้แต่ไฟฟ้าจะไม่มีนะครับต้องหาอุปกรณ์อะไรเตรียมกันมาเองนะ ส่วน สัญญาณโทรศัพท์สัญญาณโทรศัพท์เนี่ย มีทุกเครือข่ายครับอินเทอร์เน็ตไม่มีให้ ไวไฟ ไม่มีให้วันเสาร์กับอาทิตย์วันอาทิตย์เนี่ยมีร้านอาหารอยู่ด้านบน แล้วก็มีร้านค้าขายของนะครับก็จะมีพวกขนมน้ำดื่มพวกน้ำ ชากาแฟอะไรก็มีนะครับพวกข้าวอาหารตามสั่งหรือว่าหมูกระทะก็มีนะครับหมูกระทะก็มีสอง สองอย่างสองชุดนะ ชุดเล็กเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบบาทกับหกร้อยห้าสิบบาท นะครับก็ใครที่จะมาวัน ธรรมดาคนที่จะมาวันธรรมดาก็ติดต่อที่วัดศรีกะอางได้เลยก่อนที่จะขึ้นมานะครับประตูที่จะขึ้นมา ผานางดำเนี่ยจะปิดหกโมงเย็นนะครับ ก็ใครที่จะมาตอนดึกก็เข้าไม่ได้แน่นอนนะมาช่วงกลางวันละกัน เพื่อความปลอดภัยนะครับ บรรยากาศโดยรอบผมชอบนะเป็นหุบเขาเป็นหุบ แบบมองได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา แล้วก็เห็นวิวภูเขาสูงเลยเราอยู่บนหน้าผาลมพัดเย็นสบายมากครับถึงจะไม่มีไฟแต่ถ้าหากว่านอนแบบมีเต็นท์ที่ระบายอากาศได้ดีเนี่ยผมว่าลมพัดเย็นสบายมากๆอากาศดีมากๆครับที่นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยไม่แตกต่างอะไรจากภาคเหนือเลยนะฮะก็เชิญชวนกันเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสายสายแคมป์หรือคนที่รักการท่องเที่ยวแบบธรรมชาติแคมปิ้งก็เชิญครับเชิญชวนมาเที่ยวมาพักผ่อนกันใครที่จะขึ้นมาวิ่ง trail เดินออกกำลังกายจ็อกกิ้งอะไรเงี้ยก็มาชมจุดชมวิวที่นี่ได้นะครับก็ไม่มีค่าบริการไม่เสียค่าบริการอะไรนะฮะสำหรับสาย enduro หรือพวกมอไซค์วิบากต่างๆก็ขึ้นมาขับรถเล่นกันได้ก็ บริจาคเงินช่วยเหลือกับทางวัดหน่อยค่าน้ำค่าไฟวัดนะครับแล้วแต่กำลังศรัทธานะ โอเค ก็รายการก็ประมาณนี้ครับที่นี่ก็เป็น ลานกางเต็นท์ที่เน้นธรรมชาติจริงๆนะครับน้ำก็ยังเข้ามาไม่ถึงไฟก็ยังเข้ามาไม่ถึงแต่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับเหมาะกับคนที่รักการแคมปิ้งแบบธรรมชาตินะฮะบนหน้าผาสูง นะครับ โอเคบ๊ายบายราตรีสวัสดิ์ครับ ก็บริเวณจุดกางเต็นท์ผานางดำนี้นะฮะก็เป็นหน้าผาสูงนะครับแล้วก็มีภูเขาสลับซับซ้อนกันอยู่ในเขตพื้นที่ของทหารนะแล้วก็ทำเป็นลานกางเต็นท์ด้วยนะครับเป็นแบบชุมชนนะครับ ก็เป็นเขตพื้นที่ของวัดด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาเดินดู บริเวณโดยรอบอ่าก็เป็นแนวผาเป็นแนวริมผา เป็นมุมมองหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับเห็นเบื้องหน้าเป็นภูเขาสลับซับซ้อนแล้วก็มีทางส่วนของบริเวณวัดนะครับ เมื่อคืนเรานอนกันที่นี่ผมใช้เต็นท์ rooftop เต็นท์ฮะคือเป็นเต็นท์ติดหลังคารถ ก็ระแวงนิดหน่อยระแวงเพราะว่ามีลมพัดแรงครับบางเป็นบางช่วงก็ทำให้เต็นท์กระพือบ้างอะไรบ้างก็ตกใจสะดุ้งตื่นประมาณนั้นครับ ลมก็คงจะสู้เขายายเที่ยงไม่ได้นะเพราะว่ามีภูเขาบังลมสลับซับซ้อนแต่ก็พอมีลมมาบ้างเมื่อคืนก็แอบหวังเล็กๆว่าน่าจะมีฝนลงมาเพราะว่าจะทำให้ตอนเช้าช่วงเช้าเราเนี่ยได้เห็นทะเลหมอกกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเดินดู จุดกางเต็นท์ต่างๆนะฮะนะครับโดยรอบก็มีพื้นที่ไม่มากหรอกแต่เป็นพื้นที่ริมหน้าผาเลยนะครับ แสงอาทิตย์ยามเช้าเริ่มจะโผล่พ้นอขอบเส้นภูเขามาแล้วนะครับก็เดี๋ยวแสง แรกของเช้าก็กำลังจะออกมานะฮะ ทางด้านบนนะครับก็จะเป็นจุดกางเต็นท์ต่างๆนี่ตามมุมตามหน้าผาตามอะไรถ้า ดูแล้วปลอดภัยก็สามารถที่จะปักสมอได้เลย นะครับ บริเวณที่เราเห็นเนี่ยเราอยู่ริมหน้าผา ก็เป็นริมหน้าผาที่ค่อนข้างที่จะอันตรายเพราะว่าไม่ได้มีสิ่งกีดขวางอะไรเลยนะครับเป็นผาแบบลาดชันลงมาเลยนะฮะใครที่ชอบบรรยากาศแบบความเสียวๆดูแล้วโอ้โหมองได้ไกลออกไปนะฮะก็แนะนำมาที่ผานางดำนะครับ ก็มีจุดมีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะด้วยนะครับทางขึ้นมาก็ไม่ได้ลำบากอะไรเลย นี่ ดูนะครับ โอ้ งามงามงาม เพื่อนพี่ยังไม่ตื่นเลยครับ <laughs> โอ้นี่ครับนี่นี่นี่ บรรยากาศชาวแคมป์ต้องอย่างนี้ครับนี่นี่นี่ เช้ามาก็ไม่ดริปกาแฟทำกาแฟชงกาแฟก็ ต้องมานั่งจับกลุ่มคุยกันอะ <laughs> เช้าเช้า กาแฟมะนาวโอ้โหเป็นแบบอ่าอเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาวใช่ไหมพี่ อืม นี่ครับ ได้หมดพี่ถ้ากาแฟแบบว่า กินแล้วมันพอที่จะกระตุ้นเนาะ แบบไหนก็ได้หมดพี่ ได้หมด ขอให้เป็นกาแฟใช่
จะไปหอไข่
มันบังกล้องหมดแล้วมั้ง
อ้าไข่แตกหมดแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร
อันนี้ครึ่งหนึ่งไข่เจียวครึ่งหนึ่งไข่ดาว แบบนี้ที่ ลูกไม่กินเพราะว่ามันมีพริกพ่อกับแม่กินเลย
เอามือจับดิ เอาปื้มมาเอาขนมปังโปะ
อืม
ท้องร้องแล้วว่าหิว
เย้
เดี๋ยว
เบอร์เกอร์ไข่
ไป
พวกนี้ไม่ได้เสพธรรมชาติตัวจริง อย่าคงเสพมลพิษเข้าไปอย่างต่อเนื่องถึงจะ มาเข้าป่าเข้าดงเข้าเขาก็ยังคงจะพกบุหรี่มาด้วย เพื่อจะที่เพื่อที่จะมาเสพมลพิษมลภาวะในป่าลึก เพิ่มไข่เพิ่มไม่เอาเหรอลูก
ไม่ค่อยเอา
เธอชงอะไรของเธอมาเนี่ย
อืม ทำไม
กินคนเดียวเลยกาแฟ
ผมเหรอ
เอากาแฟอะไรชงมา
อเมริกาโน่
แล้วใส่สามซองก็ถ้วยละสามซองเหรอ
อืม
จะบ้าเปล่า
ก็ผมมันน้อยเดียวอ่ะ ซองมันนิดเดียว
ทำอะไรก็เกินมนุษย์มนาเขา
พลังมันเหลือ มีกระดาษไหม
ไม่มี
ไม่มีแล้วทำไงอะอะไรเช็ดอ่ะ ไข่เยิ้มไข่เยิ้ม
เยอะมาเยอะ
พูดเยอะเลยว่าสองที่เนี่ย
เนาะมันไอที่เนี่ยมันเป็นยุงลายแบบตัวเล็กนะ แต่กัดโคตรคันเลย
ปุ๊บโดนกัดไปจุ่ม
กลับไปไข้เลือดออกแดกเลย
แต่ที่นั้นอะที่แรกอะยุงลายตัวโคตรใหญ่เลยยุงยักษ์ป่า
แล้วมันยุงป่า
ที่นั่นน้อยกว่าเหรอ
ถ้าใครแม่งเป็นน้ำเหลืองไม่ดี
ถึงเวลาที่พวกเราต้องล่ำลาผานางดำกันแล้ว ก็ขอบคุณเพื่อนๆ
ที่ไหนยุงลายเยอะ
พี่ๆ น้องๆ สหายสายแคมป์ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม
เอาใจเก่ง ที่แถว
พ่อที่ไหน
คลิปของเราช่องพ่อหนึ่งนะครับ ช่องพ่อพาไปเที่ยว เดี๋ยว อี พี หน้าจะพาไปที่ไหนอย่างไรก็ฝากติดตามกด
โอ้
subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของพวกเราด้วยนะครับ
เขาบอกว่าเลี้ยวซ้าย
ขอให้ความสุขจงมีแก่ท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ
โอ้ นู่นนู่น
ถ้ามีรถมาสวนมาทำไงวะเนี่ย
ก็ต้องหาที่หลบกันอะมันก็ต้องถอยให้กันแหละ